ยายจะโมมเลยนะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิมาเฮ็ดลาบหมูได้ค่ะพี่น้อง วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเหนือนะคะ ไปแอวเหนือกันนะคะ ยายจะมาทำลาบลาบเหนือเนาะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับนะคะ หมูสับแล้วก็มีกระเทียมเจียว หอมเจียว ตะไคร้เจียว แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ไปทอด ผักชีต้นหอม แล้วก็มะแขวนนะคะ มะแขวนนี่สิมีคนหูจักบ่เนาะพี่น้องบ้านเฮามีบ่ฮะมันสิเป็นเม็ดจังซี่นะคะ แต่ว่ามันสิเป็นสมุนไพรของทางเหนือกันเนาะยายมักมาค่ะพี่น้องมันหอมๆยายก็สิเอาไปคั่วค่ะคั่วแล้วยายก็มาตำนะคะ อันนี้บ่แม่นเลือดเด้อค่ะพี่น้อง มันสิเป็นหัวอันนี้ไหมหัวไอ้เอ้า หัวนี่ค่ะยายมาต้มอันบีทรูทบีทรูทบ่ซื้อมันยายเอิ้นบ่ถูกไอ้ยายไปต้มแล้วกัน มันสิได้นำออกมาเป็นสีจังซี่นะคะ แทนเลือดได้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีผงนัวนะคะ แล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะยายบ่ใส่น้ำปลาด้วยพี่น้องมันสิมันสิคาวเนาะยายก็สิมาปรุงเลยได้ค่ะ ก็เครื่องผสมก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆแล้วก็เตรียมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องนี้ลงไปเลยนะคะ เอาทุกอย่างลงไปเลยทำง่ายๆเนาะแต่ยายก็ไม่ แล้วก็มะแขวนใส่ลงไปเลยค่ะชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วก็มีพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายก็สิมาผสมแล้วยายผสมแล้วยายจังสิเอาอันอันเอาไปคั่วนะคะยายบ่กินดิบหรอกยายก็สิเทอันนี้ใส่ยายไม่รู้ว่าตามสูตรเขาทำแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่ายายเคยเป็นสะใภ้เหนือค่ะพี่น้องยายมักกินยายก็สิมาปรุงรสซะก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายก็จังสิเอาไปคั่วยายก็จะเอาไปคั่วนะคะเดี๋ยวเราก็มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ นี่กับพี่น้องยายก็ผสมแล้วแล้วมันก็สิออกมาประมาณนี้ยายจะแค่ถูกสูตรบ่ถูกเด้อพี่น้องแต่ว่ายายจำได้ซ้ำนี่ล่ะยายเคยไปเป็นลูกไผ่สะใภ้เมืองน่านเจ้าแฟนยายเราเสียชีวิตเนาะพ่อของลูกสาวนี่ล่ะยายก็เลยได้ไปตัวตีบตัวแดนพี่น้องยายจอบลอยยายก็อยากเด้ยายสิเอาอันดิบมันไปไว้จะคุยน้ำจักหน่อยก่อนเด้อเดี๋ยวยายสิไปขัวก่อนเดี๋ยวเราก็มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีอีกรอบนึงค่ะพี่น้องยายก็ได้เวลากินแล้วเด้ค่ะบัดนี้พี่น้องยายสิคุยอันดิบก่อนเด้ออดบ่ได้ค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะแซ่บหลายค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บข้าวแลงบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะเนาะอืมบ่ได้กินโดนไอ้หนูไปขออภัยเด้อพี่น้องก็คือว่าแมวผู้ใดบ่มักแมวก็ได้แมวอยู่นี่เพิ่นสะอาดพี่น้องเนาะบ่ได้กินหล่นนะพี่น้องลาบเหนือ แฟนยายเห็นบ่ได้ได้อันดิบเนี่ย เพิ่นหายดอกตัว แต่ว่าอดบ่ได้เนาะมันแซ่บ ตุ้ยพี่น้องตุ้ย ผักก็มีผักอัน ผักสะระแหน่ค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเป็นไงบ้างคะ ที่ประจำ ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์เนาะ ยายก็เฮ็ดถือสูตรบ่ถือดอกพี่น้อง ยายจำได้ซ้ำเนี่ย ไม้ตะกี้ไปอยู่พุ่น จริงพวกมันสิมีพวกเครื่องในพี่น้องเครื่องในเพิ่นสิเอามาทอด ทอดแล้วก็เอามาใส่ ยายบ่มีเนาะยายก็ใส่แต่เนื้อนี่ล่ะ หมูสับ คำใหญ่ๆพี่น้อง มาละ มากมาก มือเปียกข้าวเจ็ดมือเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน แม่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเยี่ยมยามถามข่าวยาย แต่อาทิตย์หนึ่งก็เร็วๆเนาะ โหบ่เคย ถ้าเป็นทุกปีมื้อนี้ยายอยู่บ้านเลยพี่น้องยายอยู่เมืองไทยเลย ปีกายยายก็กลับบ้านอืม ไปแห่ของยาวปีกาย ปีกายยายกลับผู้เดียว คุณยายบ่ได้กลับ ยายจะโหมเลยนะ ต้องนอกมือนั่นแหละค่ะ ยายเอามาแล้วยายก็ล้าง ยายซื้อมาแล้วยายก็ล้าง ล้างแล้วก็พึ่งให้มันแห้ง แล้วก็เอาใส่กระปุก ใส่ตลับนะคะ แล้วก็บะนาว ตุ้ยคำให้พี่น้องเบิ่งก่อนยายสิ ไปแล้ว อืม อีกจะคำนะพี่น้องเนาะ แยกตีลาพักกันเนี่ย เป็นคนจะพาพี่น้อง แซ่บแซ่บ คลิปนี้ยายกับอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยๆนะคะ